สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกมถังซานกันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมมาดู ID สายฟรีที่เล่นมาเป็นระยะเวลา 20 วัน แล้ววันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะทำการแจก ID นี้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ต้นๆเนาะซึ่งสำหรับ ID นี้นะครับที่เล่นเป็นสายฟรีมาเลยเนี่ยเป็นระยะเวลา 20 วัน ผมบอกเลยว่ามันยังเล่นได้ต่อแต่ที่ผมเลิกเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเกมมันบ่อยนะครับคือถ้าผมจะทำจริงๆเนี่ยผมทำคลิปแบบลงถี่ไปแล้วแต่เนี่ยผมไม่ค่อยได้ลงด้วยแล้วถ้าผมจะทำจริงๆผมจะไปทัวร์เซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยมาลงให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ต้นๆเลยแต่ผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้นดังนั้นเนี่ยผมนะครับก็ไม่ได้แบบคิดจะเล่นยาวๆอยู่แล้วซึ่งมีการบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเล่นครบ20วันเมื่อไหร่จะมีการเอามาแจกซึ่ง ID ที่ผมเอามาแจกเนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นต่อได้ผมปั้นมาเป็นอย่างดีถึงแม้นะครับว่าผมเนี่ยจะเล่นเป็นสายฟรีก็ตามแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมเล่นดีแน่นอนเนาะในส่วนของตัวละครเราเนี่ยเราไม่ได้เติมนะครับเราเนี่ยเล่นมาเป็นระยะเวลา 20 วันเป๊ะๆเลยนั่นก็คือวันนี้นั่นเองอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้และในส่วนของการเติมเงินเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าผมเป็นสายฟรีพูดจริงแน่นอนในค่าพลังเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ5ล้านกว่าๆและก็จะมีในส่วนของตัวละครเนี่ยประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับคือในส่วนของตัวละครเนี่ยผมจะบอกว่าผมนะครับได้ทำการปั้นไปค่อนข้างดีแล้วแล้วก็ในส่วนของดาวเนี่ยมันก็จะขาดอีกนิดนึงนะครับมันก็จะขึ้นแบบว่าเป็น2ดาวลุ้งแบบฟ้าๆได้แล้วแล้วก็ตัวเสี่ยวอู่เนี่ยก็จะขาดอีกนิดนึงก็จะขึ้นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าสามารถเอาไปปั้นต่อได้แล้วผมก็มีพวกตัวกล่องดองไว้ด้วยเพื่อที่คุณผู้ชมที่เอามาเล่นต่อเนี่ยจะได้เอาไปคิดได้นะครับว่าเฮ้ยเราอยากจะปั้นตัวไหนต่อวะเราจะทำถังซานต่อยาวๆหรือว่าเราจะปั้นเสี่ยวอู่เนี่ยให้ขึ้นดาวฟ้าก่อนอะไรประมาณนั้นน่ะคือผมจะแจกแล้วผมก็เลยไม่ทำนะครับเก็บไว้ให้คุณผู้ชมที่รับช่วงต่อเนี่ยเอาไปทำเล่นอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ในส่วนของพวกตัววงแหวนเนี่ยสำหรับสายฟรีเองเนี่ยผมคิดว่ายังไงมันก็ทำได้สบายอยู่แล้วนะครับมีของแจกเรื่อยๆถ้าเล่นเป็นตีบอสเป็นทำตัวเป็นตั้งแต่ต้นๆนะครับว่าเราต้องทำอะไรก่อนเนี่ยในเรื่องการตีฟาร์มหาวงแหวนคุณผู้ชมสามารถหาวงแหวนเนี่ย10,000 ปี 25,000 ปีเนี่ยเอามาทำการอัพได้อย่างเช่นผมก็ทำในส่วนของวงแหวนอัพ 40,000 ปีได้บ้างแล้วด้วยนี่เห็นไหมซึ่งผมจะทำให้ตัวหลักๆส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมใส่ 15,000 ปีเนี่ยก็พอแล้วนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวละครเนี่ยเป็นประมาณนี้ถ้าใครอยากได้นะครับเอามาเล่นเซิร์ฟต้นๆเซิร์ฟเวอร์7เนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ได้เลยผมไม่รู้ว่าผมจะแจกยังไงนั้นเนี่ยคือแบบไม่รู้จริงๆว่าจะต้องแจกยังไงนะแล้วก็ในพวกร้านค้ามีของบางอย่างที่ผมดองไว้ด้วยเหมือนกันกิจกรรมเองเนี่ยผมก็มีการเก็บไว้ให้คุณผู้ชมบ้างนะครับในพวกตัวกุหลาบผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเล่นแบบตัวเก่าๆนะครับตัว gen เก่าๆไปปั้นตัวเสี่ยวอู่หรือถังซานร่างธรรมดาต่อก็แลกกล่องเอานะครับผมก็สามารถแลกได้นะคือจริงๆผมสามารถทำดาวทะลุได้ละแต่ว่า ผมไม่รู้คุณผู้ชมอยากจะปั้นตัว6บง6ปีกหรือว่าจะปั้นตัวเชนเลิ่นซงเชนเลิ่นเสียหรือจะปั้นตัวปอไซซงปอไซซีต่อผมก็เลยไม่แลกเพราะว่าผมจะแจกแล้วก็เลยให้คุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวตัดสินใจเอาเองว่าจะแลกอะไรนะครับเก็บไว้เก็บไว้คือเรา มีแลกได้ทำได้ตอนนี้แต่ไม่ทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจเอาเองเนาะดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของฉายานะครับตัวละครนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะเล่นได้ค่อนข้างสบายในเรื่องการ PVP นะครับบอกเลยตีคนเนี่ยค่อนข้างสบายเพราะว่าในส่วนของฉายาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจักรพรรดิวิญญาณแล้วนะผมขาดอีกแค่2ชิ้นเท่านั้นคือจะให้ผมนับรวมเพชรที่ผมเสียไปกับฉายาตัวเนี้ยน่าจะประมาณ 50,000 ได้แล้วหรืออาจจะแตะ 60,000 ได้แล้วนะคือผมเอาเพชรเนี่ยไปลงทุนกับตัวฉายาอย่างเดียวเลยจากขั้นแรกจนมาถึงขั้นนี้นี่คือแบบใช้เยอะมากแรกๆอ่ะมันก็ดูน้อยอยู่ใช่ไหมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะยิ่งใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับจนมาถึงแบบราชาวิญญาณอะไรแบบเนี้ยมันก็จะใช้เยอะยิ่งขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมราชาวิญญาณจบเนี่ยก็จะไปเป็นในส่วนของจักรพรรดิวิญญาณซึ่งขั้นนี้ใช้ฉายาเยอะมากนะครับต้องประมูลแบบว่า200ต่อครั้งดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าผมเสียจากจุดนี้ไปเยอะมากแต่ก็ได้คุ้มอยู่นะซึ่งคนมันจะแย่งกันใน การประมูลฉายาหลังๆมาเนี่ยไอ้บางกิลด์เขาไม่ได้ประมูลใช่ไหมหลุดออกมาเนี่ยก็คือแบบแย่งซื้อเต็มจำนวนเลยเนาะดังนั้นบอกเลยนะครับว่าฉายานี้จำเป็นจริงๆซึ่งฉายาคนจะไม่ค่อยเน้นกันเว้ยแล้วเนี้ยเวลาไปตีกันอ่ะเขาก็จะคิดแล้วว่าเฮ้ยทำไมค่าพลังมันก็ห่างกันแล้วตีแพ้อะไรแบบเนี้ยมันมีความห่างชั้นอยู่นะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคนไม่ค่อยทำกันดูดิคือตอนเนี้ย ในส่วนของราชาวิญญาณอ่ะจะมีผมแค่คนเดียวเว้ยแล้วก็คนอื่นๆที่ทำก็มีบ้างแต่ดูนับทั้งกิลเนี่ยเราที่เป็นสายฟรีอ่ะเราดันมาอยู่ในฉายานี้ได้นี่คือว่าสุดจริงคุณผู้ชมแล้วก็ขาดอีกแค่2ลูกอ่ะผมจะไปเป็นจักรพรรดิวิญญาณได้แล้วก็คือแบบจะนำริ้วไปอีกนะครับที่เหลือนี่ก็จะโดน เราเนี่ยข่มเขาเรียกข่มวิญญาณยุทธนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมแต่ว่าถ้าเขาเติมแล้วเขาแน่นจริงนี่คือค่าพลังไกลๆจริงเนี่ยก็คือแบบแพ้เหมือนกันอย่าไปหวังนะครับว่าค่าฉายาเราเนี่ยมันสูงกว่าคือมันได้เปรียบ ในระดับฉายานี่แหละแต่ว่าถ้าเขาเติมแล้วเขามีตัวละครดีๆอะไรดีๆเนี่ยเราก็สู้ยากเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของคนที่เขาอยู่ประมาณเนี้ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีฉายาเลยแต่ว่าค่าพลังเขาอาจจะไปไกลกันแล้วก็มีเช่นเดียวกันเด้อแต่เขาแค่ไม่ได้ทำในส่วนของฉายาซึ่งถ้าเขามาเน้นทำเนี่ยบอกเลยว่าจะยิ่งยากขึ้นหลังๆแล้วเวลาการ PVP ถ้าการ PVP เนี่ยในพวกสังเวียนเนี่ยผมยังคิดว่าเนี่ยตัวละครผมเนี่ยมันยังสามารถเล่นได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับถ้ากำลังไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยผมสามารถที่จะตีชนะได้ค่อนข้างง่ายนะครับอะไรประมาณนี้เนาะถ้ามันไม่ได้ห่างกันมากนะคือบอกเลยว่าตีได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างง่ายเลยเพราะว่าในส่วนของวิญญาณเรามันค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมเนี่ยดูนะ คือแบบต่อให้ค่าพลังมันจะห่างกันขนาดไหนนะแต่ว่ามันก็เหมือนแบบจากที่เขาจะต้องตีเราแรงๆจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาตีเราไม่ตายนะครับด้วยการโดนข่มวิญญาณยุทธอะไรแบบนี้เนาะ ของผมนี่คือแบบปอไซจีไม่มีดาวเลยอะ เอาตีเอาตีนะครับ โอ้โหแล้วอาวุธลับมาครบเลยนะ เราตุยไป1แล้วนะครับ เห็นไหมรู้สึกไหมว่า damage เขาตีเรามันจะเบากว่านะคุณผู้ชม เพิ่มโล่ไปแล้วนะครับของเขาตึบ บอกเลย หมับเห็นไหมคือมันถือว่าเป็น skill หนึ่งมันควรจะตีแรงนะต่อให้ไม่ติดคียังไงก็แรงเลยแต่ว่าเขาตีเรามันเหมือนแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ว่าของเราตีเขานี่คือแบบแรงจริงดูตุ้มนะครับ <laughs> ไม่น่ารอดเดี๋ยวถังซานเขาสวนดูดิถ้าถังซานเขาจะแรงขนาดไหนคือแน่นถังซานเหมือนกันเลยนะ บับไปแล้วนะครับเสี่ยวอุตุย หมับเขาให้นะครับเนี่ยปกติตัวหลังนี้ผมจะต้องตุยยกแผงนะ ไม่มีอมตะแต่เขาตีไม่เข้าเพราะว่าตัวอื่นเราก็แน่นเหมือนกันเนาะ ตึบไปนะครับ อาวุธลับนี่คือแบบต้องให้ตัวปอไซซีเนี่ยมากางโล่ให้อย่างเดียวเลยอะต้องทำดาวปอไซซีเยอะๆอาวุธลับเจ้าตัวเนี้ยมันจะสู้เราไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม ชนะไป1 step นะครับมันก็ไม่มีอะไรที่จะรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ลองพิมพ์ไว้ได้ด้านล่างคอมเมนต์เลยก็ได้บางทีผมอาจจะแชร์ไปในกลุ่มของเกมก็ได้นะครับคนที่อยากได้ก็สามารถ ลองพิมพ์กันไว้แล้วกันเนาะดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้มันคงไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่ผมทำสำหรับเกมนี้เนาะคือแบบ มีอะไรให้ต่อทุนอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวคุณผู้ชมเอาไปลุ้นเอาทีหลังว่ามันมีอะไรที่ผมเหลือไว้ให้บ้างนะสำหรับวันนี้ผมไม่เป็นไรแล้วแหละคุณผู้ชมอยากมาแจก ID อย่างเดียวเลยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ